ก็ได้กับไปขอผู้หญิงขายคงขายของมันจะไปยองอีกแล้วอุ้ยคนถูกคนไปบ่เห็นไหลเขาไป
เอา พ่อสิไปไหว้พระแหม
ไปไหว้พระบ่ได้ไหว้ผู้หญิงนี่ก็ได้
มันจะเห็นผู้หญิงกับคลิปโหลดคลิปนั่นคลิปนี้มองเพิ่นเฮ็ด พ่อเด็กไปต่อยเขา
ไปมาแต่บุญตาสันสาวไข่กดกี้บุญเลย
แม่นสาวขายเขาจีกับสาวขายไอติมได้บัดนี้ เดี๋ยวจะกับสาว
ไอ้ลูกชิ้นไอ้ปลาหมึกวันนี้
เดี๋ยวกับสาวเอาสาวขายอันขอบคุณได้บัดนี้ อุ้ยกี่พวนพ่อโจ
สาวขายเขากี้จักแม่นผู้ดี
งานหมูกี่
ผมมีเขาก็มีสภาพจัง
ดีครับ
ถ่ายรูปกับเบิ่งแต่ในไลฟ์สดเบิ่งแต่ในพออยู่ไทย FC พลังเงียบ เออ อยากมาหา
มาจากไหนคุณแม่
โอ้ยอยู่หนองคายนี่เลยค่ะ <laughs> นี่แหละ
น้องคายดีจ้
อ๋อมาไก
ค่ะ
า
ลเนาะ
ค่ะ ผู้จัดการ
เดี๋ยวถ่ายให้
อุ๋งอิ๋งโอ้ยดูหน่อยลูก
เอาคนละข้างคนละข้างคนละข้าง
ยัง
แม่ไหมครับ
ไม่สูง
ปลาได้มาได้แล้วครับ
อีกกล่องหนึ่งนะ
อีกกล้อง
ฝากเนี่ยอ่านถือ หวัน
พี่มะเดี่ยวก็
ขอบคุณค่ะไป
จ้า โอ้ยคุณหน่อยๆนึงแม่ว่าเป็นผู้ใหญ่
รักษาสุขภาพด้วยลูกรอบนี้กูไม่ได้พักผ่อนเลย
เบิ่งตลอดนี่อยู่ในกล่องกับผู้ใหญ่ใหญ่
เออ
เอาไปในก่อนคือดูอ้วนๆนั่น
แม่นี่เลยจิแม่
ขอบคุณค่ะ
เออในก่อนคือดูอ้วนๆมันคือ
มีหม่องนั่งบ่ล่ะ
ไม่นั่งเดี๋ยวก็กลับแล้วส่วน
จองไว้แล้ว
พอ
มากจะดูในไลฟ์
คนเยอะ
ค่ะมันคนเยอะ
วัน
พี่
มันร้อน
นี้แวะเอาติ๊บมาให้ลูกสาว
ตัวจริงก็สวยเนาะ สวยตัวจริงก็สวยมากเลย
แค่เอาติ๊บมาให้ลูกสาวซื่อๆ
ตัวจริงสวย
ตัวจริงสวยเนาะ
อยู่ในกล้องน่ากลัว
มาตัวจริงก็สวยตัวจริงสวยมากเลย
<laughs>
หมอนอิงกับพูดหน่อยๆไปแล้วค่ะ
<laughs> ฮะ
ครับขอบคุณมากครับคุณแม่ครับ
ไปแล้วค่ะ ค่ะ
FC ลูกสาวครับ เอาติ๊บมาให้ฮอดหมองฮอดบอน โอ้พ่อเอกไรสดอ่ะ
เฮ้ยยังใหญ่หมาไหมหมางามไหม หมาอยู่ไหนหมางามเนี่ยเอามาเล่นนี้หมากับหมู
พี่หมอน
จุกท้อง
รถจอดอยู่ไกลมา มาถามเพื่อนๆสิไม่เคยดูหมอลำเลยบอก สงสารลูกสาวมากแล้วรักมาก แล้วทำไอ้นี่มาให้เขาสั่งนอกสั่งมาบาร์บี้อุ๋งอิง เขาต้องชอบแน่ๆเลย แล้วพ่อเอกจะได้ทำบาร์บี้อุ๋งอิงขายไงคะดังมากเลยนะบาร์บี้ที่อเมริกา รักมาก ติดต่อกับพระเอกตลอดพ่อเอกแวะหน่อยสิที่บ้านเราไม่อยู่หรอก ไปแวะที่บ้านแต่เราไม่อยู่หรอก
เดี๋ยวพี่น้อง พี่แจ้งยอดแจ้งอันนี้เลย เวลามาแล้วเวลา
เมื่อกี้ผมไปหาอยู่ข้างหน้าเวทีอยู่
ค่ะ
949
ในหาดอยู่บ่เห็นมาจากเทื่อผมเลยเข้ามาข้างในครับ
ยอดแล้วแต่ว่าผมจะให้พี่แจ้ง
ใช่ค่ะ
949
เกิดมาทั้งชีวิตไม่เคยติดหมอลำไม่เคยติดศิลปินคนไหน แต่ว่าทำไมอุ๋งอิงทำให้เรา รักแบบว่า1,000%บอกได้เลยว่า1,000%พ่อเอกเลี้ยงลูกได้ดีมากน้องน่ารักมาก
ขอบคุณหลายๆเด้อครับสำหรับ
ค่ะ บอกเพื่อนแล้วแชร์ให้เพื่อน เพื่อนที่เขาไม่เคยดูหมอลำเขาตามแล้วตอนนี้เขาเริ่มตามหมอลำแล้ว ค่ะ
เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งครับ
เขาคงต้องชอบมากเลย ดูสิเห็นแม่หน่อยดูตลอดดูตั้งแต่ <laughs> เพื่อนยังงงนี่เพื่อนงง
งงมาก
พอคนนี้เข้าไปหาเราไปเยี่ยมเรา หนึ่งอาทิตย์เต้ยกลับมา เราบอกตามกลับมาเพื่อนบอกมาทำไมมาหาอุ๋งอิง
เหงือดไหลเดินทางนะจากอเมริกามานี่30 ชั่วโมงนะ
30 ชั่วโมงแล้วบ่ครับ
ใช่นั่งเครื่อง30 ชั่วโมงนะ
คนละซีกโลกอะค่ะพ่อเอกเรายืนอยู่ตรงเนี้ย อเมริกายืนอยู่ตรงเนี้ย
ขนาดผมขับรถ4-5 ชั่วโมงผมยังเมื่อยนะนั่งเครื่องบิน
ลูกเจ้าน่ะทำให้ค่อยมาหา
นั่งเครื่องบิน
ลูกเจ้าเป็นใคร นะ
เครื่องบินจากต่อครับนั่งจากต่อเครื่องบิน
ถามหมดเลยนะคะ
สองต่อบ่
อืม
นั่งเครื่องบินจาก
สวัสดีค่ะ
เทนเนสซีไปลงที่ซานฟรานซิสโก จากซานฟรานซิสโกลงที่ฮ่องกง
เพื่อมาดูหมอลำนะเนี่ย
กองฮ่องกงแล้วกงแบงคอก
อือฮึ yes
พูดไปก็จะออกภาษาอังกฤษอีกด้วยถูกแล้ว
ถูกต้อง ไกลมากคนละซีกโลกอ่ะ30 ชั่วโมงอ่ะนั่งเครื่องอ่ะ
สั่น คนแรกที่เห็นพ่อการชัยแล้วสั่นอยู่อย่างนี้
คนละซีกโลกเพิ่นก็ยังมาหาครับ
อยู่นู่นหนาวมากหิมะ
นะค่ะเพราะว่าเขาเพิ่งไปเยี่ยมเรามา
อยู่นี่ร้อนมากแตกต่างมาก
บอกเขาว่า ฉันไม่เคยดูหมอลำพาฉันไปหน่อย เออนะพ่อโจดูสินะ เราบอกตลอดเลยนะว่าเป็นผู้บริหารแห่งปี น้องปอมแปม จำแม่อาฟิตได้ไหมคะ
ค่ะ
อาฟิตที่คนบอกว่าปอมแปมไม่อาบน้ำแล้วทำตัวตลกเกินเหตุ
อ่า
เราเลยบอกว่าคุณรู้ไหมว่าคอนเทนต์ของเขานั่นคือ character ของเขา คุณไม่สามารถไปคอมเมนต์ที่เสียๆให้เขาได้ ฉะนั้นการพูด คนทำให้เราพูดน่ะ พูดให้เราน่ะร้องไห้ได้ แล้วเขาสามารถพูดให้เราดีใจได้ ฉะนั้นเป็น ตัวของตัวเองดีที่สุดอีหลาอุ๋งอิ๋งนี่สุดยอดเลย
แฟนพันธุ์แท้
ขอบคุณค่ะ
แฟนพันธุ์แท้
แฟนพันธุ์แท้
<laughs> เห็นการใช้คนแรกสั่น
เออ
หัวใจเต้นตุ๊บๆเพราะว่าทำงานอยู่โรงพยาบาลอยู่ที่อเมริกาไงคะ
ยอดเลยครับ
โควิดนี่ก็ผ่านมาแล้วค่ะ แต่ว่าที่นู่นจริง
อุ้ยอเมริกาหนักมาก
ใช
ใช่ค่ะแบบว่าเราทำในห้อง
่
ICU แบบว่าตายแบบไม่มีถุง ไม่มีถุงใส่ศพอะ ประเภทวิ่ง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 พอมาเห็นเนี่ยบอสโจพอมาเห็นอุ๋งอิ๋งนี่แบบว่าเป็นอะไรที่สุดยอด ใจเลยอะ
แม่บินมาจาก
อเมริกา
วิ่งมาถึงได้5 วันเนี่ย
ไม่เอาคนนี้5 วันเรา 2วัน
ที่แรกว่าจะ
อ่าฮะ
ลงประมาณ1 ชั่วโมง
คนละซีก
เรา2 วัน
เดี๋ยวมีการ
คนละ
เนี่ยเราไม่ซี
คนละซีกโลกอ่ะ
ต่อเวลา
แต่ว่าเขานี่เคยดูหมอลำแต่เราไม่เคยดูนี่ครั้งแรกแล้ว
ต่อเวลาอีก
แม่ไม่เคยดูเลยใช่ไหมคะ
คนแรกเลยนะเนี่ยครั้งแรกในชีวิต ไปถามคุณยายได้เลยคุณยายนั่งรอ
ที่อเมริกานางจะดูหน้าทีวีตลอด
บีอันเซ่ก็เคยไปค่ะบีอันเซ่ก็ไป
วันนี้จะทำอะไรครับบอกพี่เลยว่าวัน
แม่ทำยังไงแม่ถึงได้ไปไกลขนาดนั้น
BTS ก็ไป ไปทำงานค่ะ แล้วหอบน้องไปด้วย แล้วน้องจบแล้วเดี๋ยวก็กลับมานี่บอกพระเอกตอนเขามาอัดอะไรนะ หลงฮักนางเอกน้อยอะไรอะเพลงอะไรเราก็
เดินทางนั่นอีกหน่อย
นี่ฟังหมอลำยังไม่เป็นนะคะกำลังเรียนรู้
ค่ะ
กำลังเรียนเลย
แต่วีซ่าอเมริกาผ่านยากมาก
ใช่
ต้องดวงจริงๆที่จะได้ไป
ใช่ค่ะ แต่ว่าอุ๋งอิ๋งนี่ดังจริงๆ
วีซ่าใหญ่อ่ะ
สนับสนุนมากค่ะ ขอให้น้องดังมากๆ แล้วขอให้วงเนี้ยดังมากๆ เพราะว่า ความที่เป็นครอบครัวเดียวกัน และเนี่ยคนขับรถยังรู้จักเลยเนี่ยพ่อคนขับรถเนี่ย ผู้จัดการมะเดี่ยวรู้จักแทบทุกคนแม่ว่าเป็นอะไรนักหนา ป้าว่า มาหา เห็นการชัยเห็นน้ำผึ้งเห็นหมดทุกคนนี่แบบดีใจทุกอย่างบอสโจ
โอ้ย
พ่อนนท์นะทักแล้วนะคะทักตอนกินข้าวพ่อนนท์เดินผ่านเลยเราบอกว่าแม่บอกว่าทำไมไม่ไปหาเขาอ่ะเราเกรงใจเราบอกว่าให้น้องกินข้าวก่อนแม่เดี๋ยวไปหาหลังเวที เห็น ยอมรับเลยเก่งมากบอสโจนี่เก่งมากๆที่น้องจะมาง่ายไหมคะเนี่ย
แป๊บนึงครับไปเข้าห้องน้ำอยู่ครับ
เออทางนี้มันยังน้อนี่ เอ้า สงกรานต์บ่เมียน้ำเมียซองบ่
บอกค่ะ
กลับแล้วกลับมาไหม
เนี่ย
จะไป4 วัน
เอาคือฮ้อนแท้ ครับ FC จากอเมริกาครับพี่น้องครับเดินทาง มาบิน 30 ชั่วโมงนะครับกว่าจะมาถึงไทยนะครับ
ค่ะ
เพื่อมาดูสาวน้อยเพชรแพงวันนี้ที่
เพราะว่าขอเขาไว้สิ่งหนึ่งไง
วัด
แล้วขอแล้วได้
โพชัย
ค่ะ
หลวงพ่อประไสยจังหวัดหนองคายครับสำหรับคลิปนี้ฝากพี่น้องไว้ส่ำนี้ครับคลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ
จากที่ไม่คิดว่าจะได้ ได้แล้วบอกว่าคือยังไม่เต็มขั้นเลย